ส่วนการลงทุนที่ยอดนิยมมากๆช่วงนี้นะคะก็คือการลงทุนหุ้นค่ะทุกคน เพราะการลงทุนหุ้นเนี่ยมันสามารถสร้างผลตอบแทนได้เยอะมากๆค่ะ แต่มันก็แลกกับความเสี่ยงด้วยเหมือนกันค่ะ ก็คือ high risk high return ค่ะ หากเราต้องการผลตอบแทนที่สูงนะคะ เราก็ต้องยอมรับความเสี่ยงสูงได้เช่นกัน แต่เราสามารถเลือกแบบที่เราต้องการลงทุนได้ค่ะ หมายความว่าเราสามารถเลือกลงทุนแบบเสี่ยงต่ำได้ค่ะ บางคนนะคะก็ใช้วิธีการซื้อแบบ DCA หรือซื้อหุ้นแบบระยะยาวเน้นกินปันผลนั่นเองค่ะ เพราะการลงทุนหุ้นคุณจะได้สิทธิ์ในการเป็นเจ้าของร่วมกับบริษัทในฐานะผู้ถือหุ้นค่ะ และคุณก็จะได้สิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะ อย่างเช่นเงินปันผลรวมถึงมูลค่าหุ้นที่มันเติบโตขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนการลงทุนแบบที่2นะคะคือการลงทุนกองทุนรวมค่ะ การลงทุนกองทุนรวมก็คือการรวบรวมเงินของนักลงทุนทั่วไปนะคะ ผู้บริหารกองทุนเนี่ยจะนำเงินของบุคคลทั่วไปเนี่ยไปซื้อสินทรัพย์ต่างๆนะคะ ซึ่งผลตอบแทนก็ขึ้นอยู่กับนโยบายการจ่ายปันผลของแต่ละกองทุนนั้นๆนะคะ การลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเลือกหุ้นเองได้ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญกองทุนจะคอยจัดสรรพอร์ตการลงทุนให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน ซึ่งถ้าใครรับความเสี่ยงมากเขาก็จะจัดสรรพอร์ตการลงทุนหรือเลือกหุ้นที่มีความเสี่ยงสูง หากใครที่ต้องการลงทุนแบบเสี่ยงต่ำนะคะ ผู้เชี่ยวชาญกองทุนก็จะบริหารพอร์ตการลงทุนแบบเสี่ยงต่ำนั่นเองค่ะ แต่การลงทุนแบบนี้นะคะ เราไม่สามารถที่จะเลือกหุ้นเองได้ค่ะ การลงทุนยอดนิยมแบบที่3นะคะก็คือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ การลงทุนแบบนี้ต้องมีความรู้แล้วก็ความเชี่ยวชาญระดับสูงมากๆค่ะทุกคน และต้องมีเงินทุนเยอะด้วย การลงทุนเพื่อซื้อขายหรือปล่อยเช่านะคะ อย่างเช่นคอนโดมิเนียมหรือบ้านนะคะ หรือทาวน์โฮมต่างๆ เป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงนะคะ แต่มีความเสี่ยงต่ำนั่นเอง แต่ก็แลกมาด้วยต้นทุนที่สูงด้วยเช่นกันค่ะ และการลงทุนแบบที่4นะคะคือการลงทุนในทองคำค่ะ การลงทุนในทองคำเนี่ยก็คือจะเสี่ยงต่ำมากๆค่ะทุกคน แต่กว่าราคาจะขึ้นไปอ่ะต้องใช้เวลานานมากๆค่ะ ชอบการลงทุนแบบไหนนะคะ ก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ